อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ มาเจอขวัญอีกแล้ว วันนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเรามาทำธุระกันนะทุกคนค่ะ ไปมารอบเมืองนะคะ คือไปอีกทางกับอีกทางนะคะ แล้วก็มีความหิวมาก <laughs> หิวมากทุกคนนะคะ ก็เลยแบบมาจอดรถกินข้าวกันนะคะนะ ไม่ใช่ข้าวหรอกค่ะ เป็น นอนนะคะกับ ถ้าบ้านเราก็คงจะเป็นไก่ย่างนะนี่นะคะนะ เห็นไหม เป็นไก่ย่างนะทุกคนค่ะกับนอนนะคะนะ ซึ่งนะคะ สานางก็กินไปแล้วครึ่งหนึ่งไหนโชว์สิ ไก่หมดไปแล้วครึ่งหนึ่งในดวงค่ะคือแบบหิวข้าวมากนะคะนะ แล้วก็ จะกินไปคุยไปนะคะแต่ว่าตั้งตรงนั้นไม่ได้อะรถมันสั่นนะคะนะแล้วก็เดี๋ยว กินข้าวเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะกินอะไรต่อนั้นคอยดูนะคะนะ คือถ้าใครที่แบบติดตามคลิปที่ขวัญพาออกมากินอะไรอย่างนี้นะคะ คือแบบ เป็นอะไรที่ตลกมากนะทุกคนค่ะโอ้ขวัญจะตั้งไว้ตรงไหนอะมันถึงจะแบบไม่สั่นน่ะนะ สั่นไหมไม่สั่นหรอกปะ ก็สั่นอยู่ดีอะ ขวัญติดรัดเข็มขัดปะคาดเข็มขัดอะทุกคนค่ะเวลาแบบ สามีขับรถอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าขวัญแบบไม่คาดเข็มขัดอะขวัญจะหัวทิ่มไปข้างหน้า นั่นแหละนะคะนะ มาค่ะมากินน้ำกันจ้ะพี่น้องจ้าถ้าเป็นข้าวเหนียวแจ่วบองคือสิแสบเนาะ อันนี้มันแบบกินกับแป้งว่าสั่นกินกับน่อนว่าสั่น ก็คือว่านั่นแหละเนาะ มันไม่ใช่อยู่บ้านเราอ่ะ เดี๋ยวเอาขยับไปเห็นสามีอย่างน้อยนึง เห็นวางกระเดินมา นั่นแหละ สามีนางหิวมากทุกคนค่ะ โอ้ยมันก็คือสมัยนั้น ลงไปตำแถ ดูนะทุกคนมันสั่นนะเห็นไหม สั่นนะคะแต่ภาพไม่เคลื่อนไหว เคลื่อนไหวแต่คนนะ ถ้าสมมติเวลาแบบ แล้วก็คนที่นี่เขาจะเรียกว่า chicken tikka เขาจะเรียกว่า chicken tikka นะคะคือขวัญชอบมากชอบกินกับแบบ long burger เบอร์เกอร์ที่มันยาวๆทุกคน ก็จะกินแบบนั้นนะ แต่ว่ากับนอนแกไม่ค่อย กินอ่ะไม่กินเลยแหละนะ กินแต่กับเบอร์เกอร์นะคะนะเวลาแกสั่งแกก็จะสั่งมาคู่กับเบอร์เกอร์นะเบอร์เกอร์ยาวๆนะคะนะ ขวัญก็จะกินแบบนี้แหละทำไมเขาไม่มีซอสมาให้ก็ไม่รู้อ่ะ ขอซอสหน่อย เอาซอสมาจากสามี แล้วก็อันนี้คือกล่องทิชชู่นะทุกคน ทิชชู่นี่ ข้างในเป็นทิชชู่นะคะทิชชู่เปียกนะคะนะคือขวัญเอาติดรถไว้ตลอดเลยนะคะ มันใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างมาก <laughs> ไว้เช็ดมือนะคะเวลาแบบไม่มีน้ำล้างอะไรอย่างนี้นะคะนะ <laughs> คือกินข้าวตั้งแต่เช้าทุกคนค่ะตื่นตั้งแต่เช้าเรามา ไอ้นี่นะคะเรามาทำออเดอร์หนังสือเนาะเป็นหนังสือเราทำกันขึ้นมาเนาะเป็น เกี่ยวกับอันนะ ขวัญบอกไม่ถูกอ่ะ ก็เป็นธุรกิจเล็กๆของเราเนาะของขวัญกับสามีเนาะจริงๆแล้วสามีก็ทำมานานแล้วนะคะเป็นการออกแบบหนังสือนะคะนะ ออกแบบปกหนังสือนะคะทำ layout เป็นโครงงาน คือออกแบบโครงงานข้างในอะค่ะเกี่ยวเป็นหนังสือเกี่ยวกับศาสนานะทุกคนค่ะ แล้วก็ เป็นทำได้หลายภาษานะภาษาอังกฤษภาษาอูรดูภาษามาเลนะคะ ทำได้นะคะนะ เหลือแต่ภาษาไทยนะคะนะ แต่ว่าก่อนที่จะทำนะคะก็ต้อง คนที่สั่งทำเนี่ยก็ต้อง มีก๊อปปี้มาให้ก่อนนะคะเขาเรียกว่าแท็กเนาะจะต้องมีคำเรียบเรียงหนังสือมาให้เรียบร้อยนะคะ สามีแค่เอาคำนั้นน่ะ แท็กนั้นน่ะมาวางนะคะแล้วก็ออกแบบ layout ให้นะคะนะ แค่นั้นเองนะคะนะ แล้วก็ออกแบบปกให้นะคะถ้าคือ แต่ก่อนเนี่ยสามีจะทำเป็นตอนที่อยู่มาเลเซียนะคะนะ ก็จะมีออกแบบปกหนังสือนะคะหนังสือศาสนานะ แล้วก็เป็น layout นะคะเป็นโครงงานข้างในอ่ะทุกคนค่ะ ทำปกแล้วก็มีข้างในนะคะ แล้วก็คือเหมือนเรียบเรียงตัวหนังสือนั่นแหละแล้วก็เอามาวางแล้วก็ออกแบบนะคะนะว่าทำยังไงให้หนังสือมันแบบอ่านง่ายนะคะตัวหนังสือแบบไหนอ่านง่ายเป็นฟอนต์นะคะที่อ่านง่ายนะคะนะ ที่แกทำอยู่นะคะตอนนี้ก็ทำนะคะนะ มันก็เป็นความโชคดีไปเนาะทุกคนคือบางคนก็ตกงานใช่ไหมคะไม่มีงานทำ แต่ว่า สามีขวัญโชคดีหน่อยนะคะมันเป็นงานออนไลน์อ่ะ ทำแล้วก็ส่งทางออนไลน์นะคะถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะ เหมือนอย่างเช่นออกแบบโปสการ์ดแบบนี้ก็ได้นะคะแบบเป็นเมนูแบบเนี้ยออกแบบได้นะคะแล้วก็ ออกแบบกล่อง ออกแบบสติกเกอร์สติกเกอร์หมายถึงว่าเป็นสติกเกอร์รูปแบบนี้นะ ติดแบบนี้นะได้นะคะนะแล้วก็เป็นกล่อง เป็น box อะเหมือนแบบออกแบบกล่องอะไรก็ได้อะ เป็นแบบ ป้ายอะไรก็ได้นะคะแกออกแบบได้หมดเนาะ แต่ต้องคุยกันก่อนนะคะว่าจะเอาเป็นแบบไหนนะคะป้ายมีขนาดเท่าไหร่ใช้ตัวหนังสือแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ แกสามารถทำให้ได้นะคะ วันนี้เราก็ไปทำธุระกันเรื่องนี้แหละนะคะ ขวัญจะบอกนะคะว่า สามีขวัญเนี่ยแกทำมานานแล้วนะคะนะ10 กว่าปีแล้วนะคะ ทุกคน ตั้งแต่อายุ 22 23แล้วนะคะ ทุกคนตั้งแต่แบบ เพื่อนๆเคยใช้ไหมคอมที่มันเป็นคอมจอขาวดำอ่ะ ที่มันเป็นหน้าจอนูนๆอ่ะ นั่นแหละ แล้วก็ตั้งพื้นเลยทุกคน เป็นคีย์บอร์ดแบบ คีย์บอร์ดสมัยก่อนนะ นะ จนทุกวันนี้คอมพิวเตอร์เป็นจอแบบ จอแบนไปแล้วอะไรเงี้ย คือเมื่อแบบ15 ปีที่แล้ว 15 years ago เลย
Hmm.
นั่นแหละตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะทุกคนค่ะ แกทำมานานมากเลยทุกคน แต่ก่อนแกก็ทำแต่ layout อย่างเดียวนะ แล้วทีนี้พอไปไปมามา คือบริษัทใช่ไหม ก็ถามแกว่าลองทำทำได้ไหมแบบเนี้ยแกบอกว่าแกจะลองทำดูพอแกทำแล้วครั้งเดียวเท่านั้นแหละจิตใจนะทุกคนค่ะ แล้วก็แบบให้แกทำแบบออกแบบให้มาตลอดเลยตั้งแต่นั้นมานะ แล้วก็ตอนนี้เราก็เพิ่งจะมาเริ่มทำที่ปากีสถานนะคะนะ เป็นเราทำให้เป็นซูเราะห์ยาซีนนะคะซูเราะห์อัลมุลกซูเราะห์อะไรก็ได้นะคะ ในอัลกุรอานเนาะ คือจะแยกจะแบ่งเป็นซูเราะห์ไปนะคะนะ แล้วก็จะมีความหมายให้ด้วยนะคะคำแปล
Surah Rahman.
ซูเราะห์อัลรอฮ์มานซูเราะห์ any ซูเราะห์ right
Hmm.
คือทุกซูเราะห์สามารถทำได้นะคะนะ ราคาไม่แพงนะทุกคนค่ะ ใครที่อยู่ปากีสถานเนาะที่แบบกำลังดูขวัญอยู่นะคะ ญาติหรือว่า สามีใครอยากจะได้หรือว่าครอบครัวอยากจะได้นะคะ คือแกจะมีชื่อเขียนให้ด้วยนะคะ เป็นชื่อให้กับ เหมือนเราเอาไปบริจาคนะทุกคนค่ะ ไม่แพงนะคะ ราคานี้เล่มหนึ่งก็ประมาณ60 รูปีนะคะนะคือสวยอะทุกคนค่ะทำออกมาแล้วสวยนะคะนะ เราไม่ได้เน้นว่าเราจะได้จะราคาเราไม่ได้เน้นที่ราคานะคะ แต่เราเน้นที่คุณภาพนะคะนะแล้วก็ไม่ได้เน้นที่ปริมาณนะทุกคน คือถ้าแบบคุณภาพมันดีอ่ะ คือมันก็ โอเคแล้วสำหรับเรานะคะเนาะ คือมันเป็นงานที่แกรักกับทุกคนค่ะ ขวัญก็ช่วยแกนะช่วยก็ช่วยแหละเราก็ช่วยเป็นอีกช่วยเป็นกำลังใจนะคะ ให้แกอีกแรงหนึ่งเนาะ คือ <laughs> มาพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย คือไปทำธุระแวะมากินข้าวแล้วก็แบบ คุยเรื่องหนังสือเฉยเลยนะคะ คุยเรื่องงานของสามีเนาะหลายๆคนก็อาจจะอยากรู้นะคะว่า สามีขวัญทำงานอะไรนะคะเนาะ จะทำงานออกแบบหนังสือศาสนานะคะนะ หมดละติ กินหมดแล้วอ่ะขวัญยังแบบ ไม่ไปไหนแล้วด้วยนะสิ มันต้องเป็นขาเลย ไม่เอามาสั่น นะไม่เอาก็ไม่เอา ขวัญยังกินไม่หมดทุกคน นั่นแหละทุกคนค่ะ คุณน้าว่ากินเสร็จแล้วเราจะสั่งอะไรต่อนะ เดี๋ยวคอยดู ขวัญเพิ่งจะกินข้าวไปนะทุกคนไม่หิวเท่าไหร่นะแต่ว่าคือสามีแกหิวก็เลยกินเป็นเพื่อนแกเนาะ ดีกว่าปล่อยให้กินคนเดียวนะคะ เยอะ ทุกคนค่ะขวัญจะบอกว่า ขอทานอ่ะ คือแบบเริ่มเยอะอีกแล้วนะทุกคน โอ๊ย What are you doing <laughs> คือขอทานนะทุกคนค่ะแบบ
भाईजान एक रबड़ी दे दें।
เริ่มเยอะอีกแล้วอ่ะทุกคนค่ะ คือไม่ใช่ว่าเราไม่อยากจะให้นะจริงๆแล้วเนี่ยคือคนจนเราสามารถที่จะบริจาคให้เขาได้นะคะแต่ว่าคือถ้าแบบว่า มาขอทานแล้วแบบเขาไม่ละหมาดเขาไม่ทำอิบาดะห์อะไรเลยกับอัลเลาะห์อ่ะคือเราทำบุญไปแล้วก็เหมือนสนับสนุนเขาให้ทำบาปอ่ะ ทุกคนเข้าใจไหมขวัญก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบ โอ๊ยจะทำดีหรือไม่ทำดีถ้าไม่ทำก็สงสารอะไรเงี้ยทุกคนค่ะคือแบบมันมีความรู้สึกว่าแบบ มันไม่ค่อยโอเคอ่ะ
และนะคะขวัญจะบอกนะคะว่า
มีความร้อนเกิดขึ้น
สำหรับพี่น้องต่างศาสนิกเนี่ยเราก็สามารถช่วยเหลือได้นะบริจาคได้นะคะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาไม่ได้รู้ศาสนาอิสลามเหมือนเราไงเขาไม่ได้เป็นคนในศาสนาอิสลามเหมือนเราไงไม่ได้เป็นมุสลิมนะคะนะเราก็สามารถที่จะบริจาคให้เขาได้เพราะเขาไม่รู้แต่ว่าไอ้คนที่รู้เนี่ยก็ยังแบบพอเราช่วยไปแต่ก็ยังแบบไม่ละหมาดไม่ถือศีลอดไม่ทำอิบาดะห์อะไรเลยอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบเราบริจาคไปแล้วมันจะได้อะไรไหมหรือว่าเราช่วยสนับสนุนเขาทำบาปอะไรเงี้ยช่วยสนับสนุนเขาไม่
ดู
ทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์อะไรหรือเปล่าอะไรงี้นะคะนะแต่การช่วยคนน่ะมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่ว่าก็คือบางทีเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยนะคะไม่ใช่แบบอยากจะช่วยก็คิดช่วยไปเลยอย่างเงี้ยแบบช่วยอยากจะช่วยก็ช่วยอย่างเงี้ยไม่ดูว่าเขาเป็นยังไงอะไรอย่างงี้นะคะนะจริงๆแล้วที่ปากีสถานจะมีแบบนี้เยอะมากนะทุกคนค่ะคนที่แบบคือถ้ามาขอก็ขอขออย่างนั้นแหละบางทีไม่ให้ก็ไม่ไปทุกคนค่ะเนี่ยเหมือนขวัญนั่งอยู่กินอยู่เงี้ยก็มาขอนะทุกคน
และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยู่ปากีสถานเนาะแล้วก็เจอกับเหตุการณ์แบบนี้นะคะก็มาคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะนะซึ่งจริงๆแล้วนะเรื่องเนี้ยมันก็ไม่สมควรที่จะเอามาพูดหรอกแต่คือมันก็อย่างว่าเลยเนาะมันเป็นเหตุการณ์ในสังคมที่แบบเราต้องเจอนะคะใครที่มาปากีสถานต้องเจอแน่ๆนะคะกับเหตุการณ์แบบนี้เนาะซึ่งนะคะ คนขอทานเขาก็จะขออยู่งั้นนะคะขอจนรวยนะคะเขาก็จะไม่เปลี่ยนความคิดไม่เปลี่ยน
ชีวิตของเขาหรอกเขาก็จะขออยู่งั้นนะคะ คือพ่อแม่ปู่ย่าตายายขอมายังไงลูกหลานก็จะขอตามกันมานะคะ ขอจนแบบ
อ๋อ นี่นะ
ติดเป็นนิสัยไปแล้วนะคะ คือมันเลิกยากแล้วนะคะนะ
มองไม่เห็นมองอะไร แต่ก็มีเหมือนเดิมอันเนี้ย มีเส้นขอบคุณคือเก่านะพี่น้องเอ้ย
नहीं, 200 दे दो। सही है, शुक्रिया।
माई साइड ते हो जाओ, माई साइड ते हो जाओ, ए माई साइड ते हो जाओ।
ไปค่ะ เราไปกันได้มาแล้วนะคะ
30 रुपए दा।
ไปค่ะ คือจอดนานนะคะ ตังเราคงไม่เหลือแน่ๆ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะนะ ตุ๊กตุ๊กที่นี่เนาะขวัญจะบอกว่าเยอะมากนะทุกคนค่ะ ถ้าสมมติว่าเขาจะระเบียบสังคมหน่อยนึงนะ ให้แบบตุ๊กตุ๊กมันมีท่าตุ๊กตุ๊กอะทุกคนค่ะ มีท่าแท็กซี่อะไรอย่างนี้นะ คือมันจะดีมากอะคือรถจะไม่ได้แบบขวักไขว่ อะไรขนาดนี้นะทุกคน คือถ้าสมมุติว่าเขาแบบมีแบบเป็นที่เป็นทางอะเป็นแบบศูนย์ตุ๊กตุ๊กเป็นศูนย์แท็กซี่ตุ๊กแบบคือเหมือนบ้านเราอะคือมันจะไม่แบบมีรถติดอย่างนี้เลยนะ คือการจราจรที่นี่นะจริงๆแล้วมันก็โอเคนะทุกคน แต่มันติดอยู่ที่ว่ามอเตอร์ไซค์อยากจะไปทางไหนก็ไป ตุ๊กตุ๊กอยากจะไปทางไหนก็ไป นะ อยากจะจอดที่ไหนก็จอด เขาไม่ได้แคร์ว่าคนอื่นจะเดือดร้อน เขาไม่ได้แคร์ว่าสังคมจะเดือดร้อน คือแบบตามใจฉันนะทุกคนค่ะ ขับรถแบบนี้ที่ปากีนะ คือแบบขวัญเห็นแล้วขวัญก็รู้สึกแบบ โอ๊ย ถ้าสมมติว่ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจริงๆเนี่ย ไม่ใช่เจ็บธรรมดานะทุกคน เจ็บหนักมากนะ ถ้าตายไปเลยอย่างเงี้ยไม่ต้องทรมานมันก็โอเค นะ แต่ถ้าสมมติว่าแบบ มันเกิดอุบัติเหตุมาแล้วมันแบบ บาดเจ็บสาหัสอะขั้นพิกลพิการอย่างเงี้ยทุกคนมันแบบไม่อยากจะคิดตรงนั้นอะมันก็ไม่มีเกิดขึ้นหรอก แต่ว่าคือ มันดูแล้วมันไม่โอเคอะทุกคน เขาที่อยากจะจอดตรงไหนก็จอด ที่อยากจะเลี้ยวตรงไหนก็เลี้ยว ไม่รู้ว่าตรงไหนเลี้ยวซ้าย ไม่รู้ตรงไหนเลี้ยวขวา คือแบบตรงไหนมีเลนเดียวตรงไหนมีสองเลน เขาก็จะไปของเขาตรงไหนที่มันมีทางอ่ะ ขวัญก็แบบโอ้ ไม่รู้จะว่ายังไงอ่ะ นี่แหละคือการจราจร ปากีนะทุกคน แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกที่นะ บางที่เขาก็แบบตามระเบียบนะ อย่างเช่นในตัวเมืองอิสลามบัดอย่างเงี้ย ในแบบ ตรงที่เขามี คือมันที่มันดีๆอ่ะ มันไม่ใช่ในตลาด ไม่ใช่ที่แบบสถานที่ชุมชนแบบเนี้ย ก็โอเคนะทุกคน ไม่ได้มีปัญหานะ คือเอาจริงๆนะคะว่าตั้งแต่ย้ายกลับมาอยู่ปากีสถานได้ปีกว่าๆเนี่ย คือสามีนี่แบบ คือขับรถที่ปากีต้องระมัดระวังมาก ไม่ได้กลัวว่าเราจะไปชนเขานะ กลัวว่าเขาจะมาชนตัวเอง จริงๆ ยิ่งเป็นมอไซค์แล้วเนี่ยยิ่งแบบโอ้โหถ้าแบบรถ100 คันเนี่ยจับเอามาเรียงกันนะคงจะมีใบขับขี่ไม่เกิน5 คัน จริงๆคือแบบโอ้ยนะคะนะ ไปค่ะโอ้ยดูมอเตอร์ไซค์คันนั้นสิเห็นไหม ไม่เห็นน่ะ แกใส่ไอเนี่ยทุกคนแกใส่หลังคาเป็นมอเตอร์ไซค์นะแล้วขวัญจะบอกว่ามอเตอร์ไซค์ที่ปากีนะมีแบบเดียวหมดเลยนะทุกคน เหมือนมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าสมัยก่อนบ้านเราที่เขาซื้อกันแบบมือสองมือสามคันละ20,000 30,000อ่ะ โอ้ที่นี่นี่แบบถูกมากราคารถมอเตอร์ไซค์ถูกมากนะคะคันละแบบกี่พันเองอ่ะ 3-4 พันอ่ะ 3-4 พัน 5,000อ่ะได้ขับแล้วว่ามอเตอร์ไซค์อ่ะ ที่ปากีนะคะนะ มอเตอร์ไซค์เยอะมากนะคะนะมอเตอร์ไซค์แบบเหมือนรุ่นเก่าอ่ะ แล้วคนส่วนใหญ่ก็จะใช้แบบนี้กันนะคะ คือไม่ใช้อย่างยี่ห้ออื่นอ่ะ ไม่ใช้อย่างอื่น มีเยอะมากนะทุกคนค่ะไปค่ะ เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ทุกคนมันมีมะนาวหวานด้วยนะมะนาวลูกใหญ่ๆอ่ะขวัญจำได้ว่าเมื่อ7 ปีที่แล้วขวัญเคยซื้อมากินขวัญเข้าใจว่ามันเป็นมะนาวเปรี้ยวพอเอามาผ่าออกเท่านั้นเอ้า มันทำไมหวานน่ะ นะถ้ามีโอกาสขวัญจะไปซื้อมาแล้วก็มาชิมให้ดูนะทุกคนค่ะ เต็มเลยนะคะช่วงนี้นะคะนะ เมื่อไหร่หน้าหนาวจะมาถึงเนาะ คือตอนนี้แบบ อากาศร้อนมากทุกคนค่ะแต่ว่า ปีที่แล้วอะ เดือนนี้นะคะช่วงประมาณนี้นะคะอากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะนะแต่ว่าปีนี้นี่แบบยังร้อนอยู่เลยนะทุกคน ไม่ใช่ร้อนธรรมดานะร้อนจริงๆร้อนอบอ้าวร้อนร้อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อนอีหลีอีหลอกระดอกระเดียพี่น้องจ้า แม่นบ่ เวดี้
Hmm.
บ่หดกระมีนะคะคือแบบร้อนมากทุกคนหมดแล้วนะขวัญได้ดูดด้วยสองที กินหมดเลย นางสั่งแก้วเดียวนะคะนะ คือถ้าสั่งมาให้ขวัญด้วยขวัญอย่างว่าขวัญกินไม่หมดอ่ะกินเท่านั้นแหละพอแล้วนะคะนะ Don't want to buy anything else?
नहीं।
อะไรอ่ะ <laughs> นะคะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะไม่มีอะไรนะทุกคนค่ะคือแบบ มาเล่าให้ฟังเฉยๆนะคะนะว่าวันนี้ไปไหนทำอะไรนะคะ ก็มีเรื่องเล่ายาวมาจนถึงตอนนี้นะคะทุกคนค่ะแล้วก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะไม่มีอะไรนะคะคือแบบจะว่าไร้สาระก็ได้ See they make new gate
Why
Can see inside.
And that very nice also.
Very big.
นะ <laughs> อาจจะไร้สาระหน่อยๆนะคะมีสาระอยู่นิดเดียวนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ฝากไว้แค่นี้นะคะนะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวขวัญจะให้ดูกูโบ ให้ดูกูโบนะคะ อันนี้คือกูโบที่ปากีสถานนะคะจะเป็นแบบนี้ แล้วอยู่ข้างถนนแบบนี้เยอะมากนะทุกคนคือที่เห็นนี่ก็คือกูโบนะคะนะซึ่ง ambulance ซึ่งนะคะเขาก็แบบนี้เลยนะทุกคนถ้าเป็นที่มาเลที่ขวัญเคยเห็นหรือว่า ที่บ้านเรานะคะนะเขาก็จะเป็นระเบียบนะทุกคนค่ะโอ้ยสามีก็ขับเร็วๆมันมองไม่ชัดอะนะคะเขาก็จะแบบจัดระเบียบนะคะว่าต้องแบบวางกูโบยังไงให้มันดูเรียบร้อยนะแต่ที่นี่นะคะถ้าตรงไหนมีที่ว่างเขาก็จะไปขุดตรงนั้นแหละขึ้นมานะคะแล้วก็ ใส่มายัดลงไปเลยนะคะนะฝังลงไปเลยนะคือเขาไม่ได้สนใจว่า ต้องมันจัดระเบียบโน่นนี่นั่นนะทุกคน นะ คือตรงไหนมีที่ว่างก็จะใส่ลงไปเลยนะคะนะ จริงๆจะเป็นอย่างนั้นแหละนะ คือขวัญเจอตอนแรกขวัญก็โอ๊ยถ้าชวนขวัญมากูโบนะขวัญเคยมาแหละครั้งหนึ่งนะคือแบบจะเดินก็เดินไม่ได้อะทุกคนคือจริงๆแล้วเนี่ยเขาห้ามข้ามหลุมศพนะทุกคนคือเราไม่ใช่ว่าอะไรนะคือเราต้องให้เกียรติเขาด้วยนะคะนะ จริงๆแล้วเราก็ต้องให้เกียรติศพให้เกียรติกูโบด้วยนะคะไม่ใช่ว่าอยากจะเดิน เพ่นพ่านอยากจะเดินไปไหนก็ไปนะคะจริงๆแล้วผู้หญิงก็ถ้าแบบไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่ต้องไปก็ได้นะคะนะให้ผู้ชายไปดีกว่าเนาะ อันนี้คือพูดถึงกูโบนะคะนะ นั่นแหละคือแบบ คือขวัญนี่แบบเดินก้าวไม่ออกไม่ใช่กลัวนะทุกคนคือมัน ศพมัน กูโบมันไม่ได้เรียงเป็นทางเดินมันไม่มีทางเดินหรอกทุกคนคือมันแบบ มีหมดเลยอ่ะคือแบบจะก้าวไปทางไหนก็ไปไม่ได้ต้องแบบเดินอ้อมซิกแซกซิกแซกกว่าจะไปถึงเลยทุกคน ตอนนั้นเรามาเยี่ยมกูโบของพ่อของสามีนะคะนั่นแหละ คือขวัญแบบมีความแบบโอ๊ยเขาก็ข้ามข้ามข้ามกันไปเขาไม่สนใจเลยนะคะแต่ขวัญคือข้ามไม่ได้อ่ะขวัญบอกว่า ขวัญไปไม่ได้คือ เราจะข้ามไปยังไงอ่ะอีกอย่างยิ่งเราเป็นผู้หญิงอ่ะทุกคนเราไม่รู้ว่าหลุมศพนะหลุมกูโบนั่นนะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายอ่ะ ใช่ไหม เราก็ต้องให้เกียรติเขาด้วยนะคะนะนั่นแหละ โอ้นี่พูดยาวมาแล้วจะไปก็ไม่ไปสักทีนะคะนะทุกคนค่ะนี่ส่วนฝั่งนี้นะคะ พี่ฟอนะคะ พี่ฟอของเรานะคะนะคือเยอะมากอะทุกคนเนี่ยเขาตัดออกอะ ดูดิ คือตั้งแต่ตรงโน้นนะยาวไปจนถึงสุดโน่นเลยนะทุกคนค่ะ คือเยอะมากไม่ใช่เยอะธรรมดานะ คือนางปีที่แล้วนางก็เกิดแบบนี้แหละนะคะพี่ฟออะเยอะมากทุกคนถ้าเป็นบ้านเราก็คงไม่เหลือ แต่ว่า คนที่นี่นะเขา ไม่สนใจกันหรอกนะคะเขาก็มันเป็นวัชพืชชนิดหนึ่งแหละนะคะ พี่ฟอที่ปากีสถานนะคะนะ นะเห็นไหมก็มีแบบความรู้ไปเรื่อยๆนะคะ ตามถนนนะคะ ทุกคนค่ะ นี่แหละบ้านขวัญก็จะเป็นประมาณนี้แหละทุกคนคือแบบ ทุกคนดูเอาแล้วกัน อันนี้คือถนนหน้าบ้านนะทุกคนเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะเลี้ยวเข้าบ้านแล้วนะคะนะคือแบบเยอะมากอะรถเยอะมากทุกคนค่ะไม่ใช่ธรรมดานะทุกคน ยิ่งมันเป็นถ้าขึ้นไปเลยบ้านไปอีกหน่อยก็ตลาดนะคะ ไม่ได้ไกลกันนะคือแบบแล้วก็เสียงดังมากนะคะนะโอเคนะคะ เนาะ มายาวมากแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะ เพื่อนจะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้มันก็ไม่ได้มีสาระอะไรมากนะทุกคนค่ะนะ ถ้าดูคลิปวิดีโอแล้วนะคะ ร้านขายต้นไม้นะคะ ถ้าดูคลิปวิดีโอจบแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะและสวัสดีค่ะ